สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ teacher มีนะคะมีคำศัพท์ภายในห้องเรียนนะคะ มาบอกเด็กๆว่าในห้องเรียนของเราเนี่ยมีคำศัพท์อะไรบ้าง เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่า ภายในห้องของเราที่เราเรียนแต่ละวิชา นะคะ มันมีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ รอบๆบริเวณรอบๆรอบห้องที่เราเรียนเนี่ยนะคะคำศัพท์โดยทั่วไปเกี่ยวกั มาตราตัวสะกดหรือว่าเกี่ยวกับ ภูมิทัศน์ต่างๆนะคะเด็กๆสังเกตไหมคะว่า ถ้าเรา สามารถบอกได้ไหมว่าในห้องเรียนของเราเนี่ยเรามีอะไรบ้างเนาะนั้น teacher ก็จะบอกเด็กๆนะคะว่าในห้องเรียนของเรานะคะที่สิ่งที่สำคัญและอุปกรณ์ต่างๆภายในห้องเรียนจะวันนี้นำคำศัพท์เนาะเกี่ยวกับภายในห้องเรียนมาบอกเด็กๆนะคะอันดับแรกนะคะเกี่ยวกับ อันนี้เขาเรียกไวท์บอร์ดนะคะ ไวท์บอร์ดนะซึ่งเป็นที่ที่เราต้องไว้จด เนาะ teacher จดสอนเด็กๆนะคะแล้วคราวนี้เด็กๆเขียนถูกไหมคะคำว่าไวท์บอร์ด นะคะหรือกระดานดำ นะคะในภาษาทั่วไปเราเรียกกระดานดำก็ได้หรือไวท์บอร์ดก็ได้ นะคะเด็กๆพอ สามารถเขียนได้ไหมคะถ้าเราเขียนคำว่ากระดานดำสะกดอย่างไรนักเรียนเขียนถูกหรือไม่ นะคะ กรออะกระดออาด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 ออัมดำกระดานดำนะคะต่อไปนะคะถ้าสิ่งที่เราไว้เขียนคือชอล์กนะคะคำว่าชอล์กนะคะสะกดอย่างไรชอช้างออ่างลอลิงกะลังกอไก่ อันนี้คืออ่านว่าชอล์กภายในห้องเราใช้ไว้เขียนกระดานดำหรือไวท์บอร์ดนะคะต่อไป โต๊ะ ตอโอโต๊ะ นะคะ โต๊ะในห้องเก้าอี้นะคะมีเก้าอี้ภายในห้องด้วยนะคะแล้วอุปกรณ์พัดลมหลอดไฟ นะคะ พวกหน้าต่างประตูนะคะ ปากกาดินสอไม้บรรทัด เนาะสียางลบลิขิต นะคะแก้วน้ำ แล้วก็ผ้าขนหนูนะคะหนังสือสมุด พวกพวกเหล่านี้ลูกคืออุปกรณ์ภายในห้องเรียนของเรานะคะเป็นเขาเรียกว่าคำศัพท์ทั่วไป นะคะเด็กๆสามารถรู้ได้เลยว่าภายในห้องเรียนของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรนะคะวันนี้มานำเสนอใน